ตอนนี้มันชื่อตัวอะไรนะลืมชื่อตัวนี้ตัวอะไรนะ
อีกิจอีกิจ
อีกิป รีวิวตัวเนี้ย
อีกิจอีกิจ
โอเค เรารีวิวด้านไหน Infinite ปะเราจะไหวป่ะวะเนี่ย Infinite อะไร
Infinite ดาวนาเมก เฮียพี่แบก
ได้
ก็ให้พี่วินเอาวางตัวกันไปแล้วคุณก็
มา
ความตังแล้ว
อ่ะ
กันหลังให้
ค่อยบอกว่า
กันเหนียวได้
รีวิวตัวนี้ชื่ออะไรนะลืมอีกแล้ว ระดับมันคือระดับอะไรนะ ระดับ Secret
ก็ระดับ
ระดับ Secret
ซีเคียซีเคีย
ต้นเกมตีเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยววางก่อน ต้นเกมก็มี passive เลยเหรอ passive คืออะไรอ่ะ
ได้พาสซีฟ
เมื่อวางจะบวก damage 30แล้วก็ลด cooldown 10%เฮ้ยมันโกงจังอะ เชี่ยอยากได้ว่ะ อีกิต อีกิตตัวนี้ต้องเล่นกับอะไรนะต้องเล่นกับทรงใช่ไหม
ทรงจินอู
ทรงกำลังฟาร์มอยู่โอเค
เออ
แล้วเมื่ออะไรอ่ะ Shadow Commander คืออะไรอ่ะ damage กับ damage and range บวก20%แล้วก็70อะไรอ่ะเป็นระยะเวลา70นาทีเหรอเป็นระยะเวลา70นาทีเหรอ แล้ว Shadow Unit Range
70 วินาที
70เออว่ะ70วินาทีนี่ว่ะนี่เบอร์จัด มาอาบ้านก่อน
70 นาทีแบบรับ1 ชั่วโมง
ยังไม่จบเลยเล่นเล่นเกมจบไปแล้วยังวัดต่อเลย ต้นแบบต้นเกมไปเลยนะ วางได้กี่ตัวตัวเนี้ยเดี๋ยวต้องวางก่อน
วันได้สามวันได้สาม
วางได้สามหรอ แล้ว passive อันแรกคืออะไรบวก damage 40%อ๋อเมื่อตีกับบอสโอเคโอเค
ก็ตีบอสนี้ตีบอส
ตีบอสจะบวก damage 40%
ได้เพิ่มขึ้น40
แล้วซาสึเกะกูจะมีทำเพื่ออะไรวะเนี่ย ไม่เข้าใจว่ะ วางไปก่อน พี่วินฟาร์มอยู่ใช่ปะ เดี๋ยวผมฟาร์มมันนี้ให้ เฮ้ยหลุดไปแล้ว
เดี๋ยวกันหลังให้
โอเค เดี๋ยวจะมาลองเล่นกับอะไรนะทรงจินบูด้วยนะยังไม่ได้ดูอ่ะไม่เข้าใจเท่าไหร่ มาเอาขั้นต่อไปก่อนแล้วกัน damage เพิ่มมา2,000 skill ไม่เปลี่ยนตีเหมือนเดิม ต่อไป cooldown ลดลงระยะเท่าเดิมปะแล้วก็ damage เพิ่มขึ้นนิดนึง เอาต่อไป damage เป็น3,000 3,800ละวงปน OLE ธรรมดา ไงต่อ เอามาตีแบบไหนอะขายพวกนี้ไปดิ
เออตัวอื่นดี
อ่ะลองดูกันมันจะตีเป็นไง แล้วมันจะกดดูยังไงวะแบบให้มันเป็นแบบมุมมันนั้นอะอันนี้ปะ
ไอ้รูปนั่นแหละเออ
นี่ไง นี่ กดผิดเอ้าไปเลย
เอาเรียบร้อยหายไปเลย
<laughs> กดผิดกดผิดกดผิด
โดนคามือ
ยังไงอ่ะมันจะตียังไงตีกี่ฮิตดีกว่า
ทีเดียว
ฮิตเดียว ไอ้ที่นี่มันซาสึเกะปะเนี่ย มันกระจอกจังอ่ะ เอ้ยทำไมไม่ว้าวเลยวะ
มัน
มันซาสึเกะปะเนี่ยเนี้ย
ดู
เก่งจริงไหมเนี่ยถามจริงมันจะเก่งไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวเอาบ้านก่อนบ้านจะตันละ ค่าดอกไป5,000เลยเหรอ damage เพิ่มมา600 cooldown ลดลง แต่ทำไมตี5,000มาเพราะว่าบวก damage ใช่ไหม บวก damage 30
ใช่ damage 30%
แต่มันก็ตัวหลุดอยู่ดีอะมันไม่สามารถเล่นคนเดียวได้ตัวนี้ มันต้องเล่นกับตัวนั้นจริงๆอะ ตังไม่มา โอเคขั้นต่อไปกัน damage 4,000 4,400 cooldown ลดลงเหลือ5.8ระยะเท่าเดิม ตีก็เพิ่มมา700ก็โอเคโอ้ยยี่แพงจัดเลยขั้นนี้7,000 cooldown ลดลงแล้วก็ระยะเท่าเดิมไม่มีอะไรต่างเลยแต่ damage ทำไมรู้สึกว่า damage หลังๆมันเริ่มขึ้นน้อยแล้ววะปกติมันขึ้นทีละพัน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 แต่เดี๋ยวตอนนี้แบบ700 700 700ดูดิ ไหวไหมนะพี่ข้างหลัง นะเราเว็บต่อไปกัน แล้วไงต่ออัพอันนี้เปลี่ยนปะ AOE เหมือนเดิมฮะ ทีเดียวอีกแล้วเหรอ
บลูทูธเนี่ย
ทีเดียวอีกแล้วเหรอ
พุ่งมาทุบพุ่งมาทุบ
อารมณ์แบบ ยังไงอะ มันก็ตีลงพื้นปะ ทีเดียว หรือสองฮิตทีเดียวหรือสองฮิตขอดูก่อน ทีเดียวหรือสองฮิต ทีเดียว สัส10,000เลยนะคันนี้ก็ตีเหมือนเดิมแหละ damage เพิ่มขึ้น cooldown เท่าเดิมระยะเท่าเดิม <laughs> ชิบหายแล้วไงมันจะเก่งไหมเนี่ยอันนี้อีโวแล้วใช่ไหม
อีโวแล้วอีโวแล้ว
อีโวแล้วมีสาม passive มันน่าจะมีสี่ passive นะเป็น secret อะ เสียดายอะน่าจะมีสี่ passive ถ้าต่อไป up 11,000นะ ไม่ได้ไม่มีเงินอะ มา damage เป็น7,000ตะกี้นี้ damage เท่าไหร่นะ7,000หรือ 6,000นะ6,000ใช่ไหม
พัน เยอะเยอะ
cooldown ลดลงปะเท่าเดิมระยะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย ก็โอเคก็โอเคอ่ะลองให้มาตีบอสบ้าง ตีมอนธรรมดาเท่าไหร่9,000กว่าถ้าตีบอสอะ ตีบอสเท่าไหร่ ฮะ13,000เลยปะ13,000กว่า
เป็นสาม
ถือว่าแรงนะ มาขั้นต่อไปอุ้ย
นั่นแหละ เนี่ย signature มัน
มันอารมณ์เหมือนไอเนี่ยเหมือนกัดอะเหมือนกัดกว่าจะอัพถึงขั้นนี้ก็คือลำบากอะ
อารมณ์
แล้วขั้นนี้ก็คือดีเลยนะ
แต่
อ๋อที่แบบอ๋ออ๋อ get ละ get ละ แต่เนี่ยอะไรเนี่ยอันนี้จะหลุดแล้วนะ
วางเวจิต้าวางตัวเดียววางแค่ตัวเดียว
เดี๋ยวรอก่อน ตีกี่ฮิตอะมันเหมือนอารมณ์เหมือนกัดเลยอะ เอฟเฟกต์ก็สวยนะตามงานภาพแหละ แต่อยากรู้ว่า <laughs> เหมือนกัดจัดเลยแล้วขั้นต่อไปก่อน ขั้นที่10แล้ว damage 12,000 cooldown 7.1แล้วก็ระยะ46ก็ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวไม่ใช่หลังอะ ทีนี้ก็ไม่หลุดแล้วปะเพราะว่าตีในตีขนาดเนี้ย
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
เชี่ย
ถ้าจะหลุดก็คือหลังจากเวฟ35
เนี่ยทรงเรียกละ เดี๋ยวรอทรงมาเรียกสถานีกันมันน่าจะบวกอะไรสักอย่าง มาตังค์ไม่พออีก โหดอกก็4,000อะ สะใจมากเลยว่ะ damage ยังไม่มีบอสอะ ตีมอนธรรมดาคือ4,000 4,000แต่ถ้าตีบอสน่าจะ5,000ไอ้พวกนี้มันจะเข้ามาในวงมะแล้วมันก็จะบวก damage ใช่ไหม
ใช่
ใช่เหรอทำไมอันนี้อ๋อนี่ไง บวก damage 20มาเอาตายแล้ว เบสเสร็จก็คืออัพทั้งหมดกี่ขั้นนะ13 12ขั้น แล้วก็ cooldown 6.7ตี13,000แล้วก็ระยะ47วางตอนนี้คือดีสุดถ้านาเมก เชี่ยดีว่ะเก่งเก่ง
พาสซีฟค่อนข้างน่ากลัว
รอดูรอดูรอดูมันเข้าวงบวก damage ปะบวกแล้วบวกแล้ว
เนี่ยบวกดาเมจบวก
เป็น 15,000โอ้ fuck โอ้ fuck 15,000เลยเหรอ เนี่ยตีไป5,000 5,000 5,000เชี่ยอันนี้มันก็เหมาะกับ buff เดียวเลยดิถ้างั้นอะมี buff เดียวเท่านั้นที่ใส่ให้มันได้อะ ก็คือโมนาดแต่นี่ buff เลยนะอันนี้ buff บวกอะไรนะ
ระยะ
สไน
ความระยะของพิเศษ
ระยะ ของ sniper มันควรจะเป็นโมนาดนะเพราะว่ามันอัพแพงขนาดเนี้ยพอจะอัพตัน wave 15 wave 15พอดีเลยเพราะว่าขายบ้านขายอะไรน่าจะครบพอดี
ใช่
นี่เนาะ แล้วก็ skin ตัวก็ประมาณนี้ก็สวยดี สมแล้วที่เป็น secret อ่ะ มันมีท่าเต้นมันไหมมันมีท่าเต้นมันไหมไม่มีใช่ไหม
passive
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
โอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน passive เหรอ passive อะไรอีกพี่
passive มัน passive เห็นหมาพูดว่าตัวมันกัน stun ด้วย มันกันโจมตี
เออเราทำ 100%
การตันด้วยเหรอ
ใช่100%เลย เห็นอยู่ตอนฟิเซอร์ตีอยู่ ไม่ติด stun
โอ้โห นี่ก็โกงอ่ะ
ตัวตีบอสอะตัวตีบอส
อืมมันคือตัวเคลียร์มอนอ่ะ เก่งอ่ะตัวเนี้ย เก่งกับอินนะ